เคยซักผ้าแล้วรู้สึกว่าผ้ายังไม่สะอาด มีกลิ่นอับ หรือมีคราบดำๆติดผ้าออกมาบ้าง นั่นแหละค่ะ สัญญาณเตือนว่าเครื่องซักผ้าคุณกำลังสกปรกขั้นวิกฤตแล้ว ตอนแรกก็ไม่เชื่อนะว่าแค่เม็ดเล็ก ๆ จะทำอะไรได้ แต่พอเห็น flash sale แค่ 12 บาทก็เลยลองกดมา สรุปคือว้าวมาก ปัญหาที่เราเคยเจอและทุกคนเจอคือ ซักผ้าไปนานๆ เครื่องซักผ้ามีเมือกดำๆเกาะ เสื้อผ้ามีกลิ่นอับติดอยู่ แม้จะตากแดดแล้ว เครื่องซักผ้าทำงานช้าลง เปลืองน้ำเปลืองไฟ เม็ดทำความสะอาดนี้ช่วยได้ยังไง ทำความสะอาดลึกถึงถังด้านใน เม็ดฟู่สูตร Active Oxygen จะละลายน้ำแล้วแทรกซึมไปทั่วถังซัก ขจัดคราบผงซักฟอก คราบเชื้อรา และสิ่งสกปรกที่สะสมอยู่ตามซอกที่มือเราเข้าไม่ถึง ขจัดกลิ่นอับ พอคราบสกปรกและแบคทีเรียถูกกำจัด กลิ่นอับในเครื่องซักผ้าก็หายไปทันที ทำให้ผ้าที่ซักออกมาหอมสดชื่นขึ้นจริง ใช้ง่ายสะดวกสุดๆ แค่โยน 1-2 เม็ดลงไปในถังซัก เติมน้ำ แช่ทิ้งไว้ 2-3 ชั่วโมง แล้วกดเดินเครื่องล้างถังเปล่า จบ เครื่องสะอาดเหมือนใหม่เลยค่ะ ควรทำความสะอาดเดือนละ 1 ครั้ง เพื่อให้เครื่องซักผ้าทำงานเต็มประสิทธิภาพ และยืดอายุการใช้งานค่ะ